สวัสดีค่ะ ครัวแม่ไล Channel ดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับครัวแม่ไลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงคั่วกะทิไก่สับปะรดกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นไก่นะคะ ส่วนเนื้อไก่นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาเลยนะคะ ว่าจะเป็นเนื้อไก่ส่วนไหนนะคะ วันนี้เราจะใช้ส่วนขานะคะเลาะกระดูกออกเรียบร้อยนะคะ ล้างล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ เกลือป่นนะคะ กะปินะคะ น้ำกะทิค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ใบมะกรูดฉีกฝอยค่ะ สับปะรดนะคะ ส่วนสับปะรดนะคะ ก็เลือกที่หวานๆหน่อยนะคะ รสชาติจะออกมาเปรี้ยวหวานๆนะคะ อร่อยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงของเราเองนะคะ เป็นเครื่องแกงตราแม่ไลนะคะ เราจะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะ เครื่องแกงใต้จัดจ้านหอมถึงเครื่องนะคะ มีอย.มีโอท็อปเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆหาซื้อได้นะคะ ทาง Lazada มีจำหน่ายนะคะ บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ ก็มีวางจำหน่ายนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปรุงนะคะ ใส่น้ำเปล่าไปเลยนะคะ น้ำเปล่าเราจะใช้ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ ตามต่อด้วยอะไรนะคะแม่ไร
หัวกะทิสองช้อนค่ะ
ตามต่อด้วยหัวกะทิสองช้อนนะคะ ตอนนี้รอให้มันเดือดนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมด้วยเครื่องแกงเลยค่ะ ค่ะตามต่อด้วยเครื่องแกงกะทิ
นั่น
ห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่รวมไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้เครื่องแกงเข้ากันกับน้ำกะทินะคะ ให้มันแตกตัวนิดนึงนะคะ ตามด้วยกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กะปินี้เราจะใช้กะปิที่แกงได้และน้ำพริกได้นะคะ ตอนนี้กะทิกับเครื่องแกงก็เริ่มแตกตัวแล้วนะคะ แก๊สนะคะเพื่อนๆควรใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้เครื่องแกงเริ่มที่จะหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อะไรต่อคะแม่ไร
ใส่ไก่ค่ะ
เราจะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ส่วนไก่นะคะ เราจะใช้สี่ขีดนะคะ อ่า แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ บ้านไหนจะใช้ส่วนไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ ตอนนี้รอให้เครื่องแกงกับไก่นะคะ ให้เดือดได้ที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สับปะรดลงไปนะคะ ตอนนี้เครื่องแกงเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมสับปะรดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆสับปะรดนี้ใช้เท่าไหร่นะคะแม่ไร
สาม สาม สามขีดค่ะ
สามขีดนะคะ ตอนนี้เครื่องแกงกำลังจะเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่อะไรต่อคะ
ใส่น้ำตาลทรายค่ะ
ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ
ประมาณ
น้ำตาลทรายสองช้อนชานะคะ
ตามด้วยเกลือ เกลือประมาณครึ่งช้อนชา
เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ อืม เครื่องแกงหอมมากเลยนะคะ บ้านไหนจะใส่ชูรสใส่รสดีก็แล้วแต่นะคะ วันนี้เราไม่ใส่นะคะ เครื่องแกงของเรานะคะ เป็นเครื่องแกงที่หอมถึงเครื่องเลยนะคะ เอกลักษณ์ของเครื่องแกงตราแม่ไลนะคะ ก็จะหอม ถึงเนื้อเครื่องนะคะ เพื่อนๆหาซื้อได้นะคะ บิ๊กซี Super Center นะคะ หรือโทรมาตามที่เบอร์ให้ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หอมมากเลยนะคะตอนนี้ ตามต่อด้วยน้ำกะทิส่วนที่เหลือนะคะ น้ำกะทินี้เพื่อนๆใช้เท่าไหร่นะคะแม่ไล
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ตามต่อด้วยใบมะกรูดนะคะ ค่ะ ตอนนี้แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โห หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ อืม สีสวยมากเลยนะคะ กินกับขนมจีนข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยนะคะ คนไหนสนใจเครื่องแกงนะคะ ไม่มีเวลาทำเครื่องแกงเองนะคะ ก็สามารถหาซื้อเครื่องแกงเราได้นะคะ เครื่องแกงปักใต้ตราแม่ไลนะคะ เครื่องแกงกะทินะคะ นะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ตามห้าง BigC Super Center เขามีวางจำหน่ายนะคะ หรือ โทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ กินกับขนมจีนข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ อร่อยมากนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย